นี่ก็เป็นภาพรวมของแปลนงานทั้งหมดครับ
แล้วภาพบรรยากาศจริงจะเป็นไงเหรอคะ
ภาพจริงเหรอครับ ว่าไง
หัวหน้าคะ รบกวนช่วยอัปเดตไฟล์งานให้กับทีมด้วยค่ะ
ได้
กลับออฟฟิศอีกแล้วเหรอ
เปล่า ผมส่งให้แล้วนะ ไปรอรับที่เครื่องปริ้นได้เลย
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
สวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ
สวยจ้ะ
แอบเอาโน้ตบุ๊กไปใช่ไหม
เปล่า
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปจ้ะ